สวัสดีครับแฟนๆดิจิมอนทุกคนนะครับ วันนี้ครับเราก็จะมาเปิดเจ้าสิ่งนี้ครับนี่ Beginning Observer นะครับ ก็เป็นชุดใหม่ครับ BT16 นะครับ ที่ออกในวัน 22 ธันวานะครับ ชุดนี้เป็นชุดที่ผมรอคอยมากๆเพราะผมชอบระบบโจเกรสนะครับ ก็คือการรวมร่างนะครับ แล้วก็ขึ้นมาอีกตัวหนึ่งเป็นตัวใหม่นะฮะโอเคมาเปิดกันเลยดีกว่านะครับจริงๆก็ได้ลอง test ไปบ้างแล้วนะครับว่า deck ไหนน่าสนใจนะครับ ก็มีอยู่หลาย deck เหมือนกันที่อยากจะเล่นนะครับ มาพูดถึงเซกกันก่อนเลยนะครับเซกของชุดนี้เนี่ยก็จะมีเป็นmagnamon X นะครับ แล้วก็ Rapidmon X นะครับ ก็เก่งทั้งคู่ ซึ่ง <laughs> อยากจะเทไปด้านฝั่งไหนก็ได้เหมือนกันนะครับ เพราะว่าของก็พร้อมหมดเลย โอเค มาเริ่มกันที่อันแรกนะครับ อันนี้เป็น topper นะครับ topper ก็จะเป็นไข่ที่แบบ ไม่ต้องทำมาก็ได้นะ <laughs> เพื่อมันเป็นไข่แบบอีกแล้วผมไม่ชอบอะ่ะ เมื่อไหร่มันจะทำแบบใหม่สักทีเนี่ย เป็นมิโนมอนนะครับ โอเค ไข่นี้อาจจะได้ใช้ก็ได้ครับถ้าเล่น deck โจเกรสนะ มาเริ่มเปิดเลยครับมา ผมจะเปิดแบบรวดเร็วนะครับ เพราะว่าเรามีเวลาการจำกัดนะฮะ จำกัดในที่นี้คือเดี๋ยวต้องมาเข้าสู่เทศกาลวิ่งนะฮะ <laughs> วิ่งไปซื้อ PA โอ้ยผมเพิ่งเห็นว่าหลังไอ้ตรงที่เสื้อเป็นโปเกมอนจะมีแบบสอบถามเนาะนะครับ อันนี้เป็น token card ให้เลยเอ้ย เออว่ะเจ๋งเว้ยเฮ้ย อ่ะ ในนี้มีพาตามอนนะฮะโอ้โหในนี้ก็จะมีพวก armor นะครับ พวกของ armor รุ่น 02 นะครับ บิ๊กอุโคมอนนะฮะนี่ใบ SR ไปเร็วนะครับ ผมคิดว่าคนที่ดูการ์ดดิจิมอนก็คง อยากรู้ว่าผมได้อะไรนะครับเดี๋ยวผมจะตัดให้มันกระชับเลยแล้วกันนะฮะ อะไรวะอ๋อตกใจนึก PA เป็นดาร์กดามอนครับ อันนี้เป็นใบ rare นี่แค่ใบ rare เนี่ย นี่แค่ใบ rare เนี่ย โอ้โหดูดิแวบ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  เท่เท่เท่เหมือนเปิดไฟเลย อุ้ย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  โอ้ย แต่ว่ามัน นี่คือใบธรรมดาใช่ไหม <laughs> ใบธรรมดาทำไมมันดูเหมือน ใบอะไรสักอย่าง นี่คือ Imperial Diamond Fighter S นะครับ มันสวยมากเลยว่ะ ใช่เหรอวะ นี่คือใบธรรมดาจริงเหรอวะ นี่คือใบหัวแรกเฉยๆนะ Imperial Diamond ครับ สวยมากเลยอ่ะ เฮ้ย โอ้ รู้ไหมผมเห็นอะไร ผมเห็นเงาอย่างเงี้ย เงาปุ๊บ ผมนึกว่า เฮ้ย แม่ง เฮ้ย Ghost Rare หรือเปล่าวะ <laughs> ไม่ใช่ เป็นลุยฮะ ลุย ตัวละครใหม่ เพิ่งเป็นเด็ก 02 ที่ใช้อุโคมอน ไม่ใช่ โอ้ชูริมอน X นะครับ เอาละอุ้ย ผมเห็น อันนี้ผมเห็น ผมว่าใช่ เอาละ มาลุ้นฮะ PA ซองแรกครับ ปึ๊บ อะไรวะ อุ้ย อะไรวะ นาโอชิกะเป็นคนวาดด้วยเหรอ ไม่น่าออกว่ะปึ๊บ บิ๊กเหรอ บิ๊กอุโคมอนครับ ใบแรกอุ้ยอุ้ยเป็นโคตรสวยแล้วว่ะมันเงาวับเลยอ่ะ อันนี้คือใบธรรมดา และนี่คือใบบิ๊กอุโคมอนครับ วับเลยอะวับเลยอะคือเห็นตอนแบบอยู่กับตานี่แบบ มันสวยมากเลยนะแต่ละคนอาจจะบอกว่ามันดูน่าเกลียดจริงๆสำหรับผมคือผมชอบนะเพราะมันคือหนึ่งในงานที่แบบ มันดูมีความละเอียดและมันดูมีศิลปะดีอะนะครับนี่คือบิ๊กอุโคมอน ได้เลยครับ PA ครับจบครับ ที่เหลือก็เหลืออีกกี่ซองอะเหลืออีกประมาณ5ซองนะครับ อ๋อ อุ้ยมันสวยจังวะ โดรุดุอะไรนะโดรุโกลบอนนะครับ เป็นสาย X Antibody แล้วก็เป็น Son of Chaos มันเริ่มทำอะไรแบบนี้แล้วเหรอเนี่ยใบแรมันเริ่มเปลี่ยนไปเยอะแล้วนะดูสวยขึ้นอ่ะปกติมันจะรายละเอียดแค่แบบว่าตรงขอบอันนี้แบบมันใส่มาข้างในแล้วอ่ะ ซารามอนนะ เนี่ยที่ผมบอกเนี่ยมันควรจะเงาแค่นี้ เนี่ยนี่คือพื้นฐานของใบแร นี่คือแบบแรข้างในแล้วเดี๋ยวนี้แรเข้าไปข้างในแล้วอ่ะ PA ใบแรกครับออกเป็นบิ๊กอุโคมอนฮะ สวยๆมาต่อที่กล่องที่2ครับท็อปเปอร์นี่เปิดแบบไม่คาดหวังเลยนะ <laughs> ลองมาอยากให้มันทำ PA มากๆเลยอ่ะ อุ้ยวอลคิรี่ สวยว่ะ แต่มันอีกอารมณ์กับ Fighter Mode นะอีกอารมณ์หนึ่งเลยอ่ะเพราะ Fighter Mode มันดูแบบข้างๆมันดูกว้างๆกว่าแต่อันนี้ดูเต็มๆดี อุ้ย PA โอ้ยโคตรสวยเลย โอ้ยมัน ว้าวมันว้าวมากแล้วแบบคือตอนผมเปิดไอ้หน้าเทลมันโผล่ออกมา เออสวยมากครับสวยมากเลยอ่ะ นี่คือเป็นมิยาโกะข้างกับฮิคารินะฮะ ก็เป็นใบที่เอาไว้ใช้เล่นแน่ๆนะครับเพื่อขึ้นซิฟิมอนหรือจะเล่นกับอย่างอื่นก็ได้ครับแล้วก็มาเล่นคู่กับฮอกมอนแล้วก็ พลอตมอนเอาไว้ลงฟรีนะครับ โจเกได้ด้วยโคตรเท่เลยโอเคได้ครับนี่คือ PA กล่องที่2ครับมิยาโกะแล้วก็ฮิคารินะครับ อุ้ยนี่ไงได้มาแล้ว SR ครับไพดามอนนะครับ แต่ PA สวยอยากเห็น PA ของจริงจังเลยเนี่ยแต่คงไม่เล่นนะดูจากทรงนะ คือสาย veemon นะที่ผมเก็บอ่ะผมเก็บแค่สายอาร์เมอร์กับอันฟอร์สสายโจเกตขึ้นอิมพีเรียลดามอนผมไม่ได้เก็บ อ้าวมี SR 4ใบเหรอไทแลนด์คาบูเทริมอนครับ นี่เป็นสายแมลงที่เก่งฮะเรียกว่ายุคแมลงน่าจะเริ่มมาแล้วครับหลังจากที่โดน limit ไปครับของแกงชั่วกามอน อ้าวอย่างนี้ก็มี SR 4ใบสิเนี่ย ใช่ไหม โอ้เกือบครบเลยครับเรียกว่าเกือบครบครับขาดซิฟิมอนนะครับ <laughs> ซิฟิมอนไม่มาครับมีเป็นวาคิดี้เอสครับ ชักโคมอนไพดามอนแล้วก็ ไทแลนด์คาบูเทริมอนนะครับ มาครับกล่องที่3ครับ ท็อปเปอร์ออกเป็นอุปมอนครับ อู้ เซกครับ ออกเซกแล้ว Rapid X โอเคครับ ได้แล้วจะได้เทเลมอนดีวะ ได้แล้ว1ใบ ไม่รู้ว่าผมจะได้ ราปิมอน X หรือว่า magnamon X มากกว่ากัน ต้องรอดู ได้แล้วครับใบแรกครับใบแรก อันนี้เป็นใบธรรมดานะเซกครับ ยังไม่ใช่ PA ครับ PA มันจะชัดกว่านี้นะ แบบใบหน้าอะไรอย่างเงี้ยอ่ะมาครับใบแรกครับเซกเฮ้ย ชักโคมอนอีกแล้วเหรอวะ มันมาบ่อยจังวะ เฮ้ย ใบที่2เหรอ จริงปะเนี่ยปั๊บได้อีกใบหนึ่งครับ หรือว่า ไม่กำลังจะบอกว่าให้ผมเล่น deck นี้กันแน่นะ <laughs> คือ deck มันก็เก่งนะ จากที่ลอง test มาค่อนข้างเร็ว เป็น barrier แล้วก็เป็น jamming นะครับ แต่ว่ายังไม่เห็นไอตัวมันเลยนะ ไอตัวที่ชื่อว่าซิฟิมอนเนี่ยที่มันโจเกรสขึ้นเนี่ย ยังไม่เห็นหน้ามันเลยนะ โอ้ เซกมาแล้ว magnamon X ครับ โอเคครับมา 1-1 แล้วกับลาปิด เอาละเองจะหนักไปทางไหน หรือจะมาเท่ากันก็ไม่รู้ โอเคครับได้แล้ว1ใบฮะ Ghost Rare เนี่ยไม่ต้องถามถึงนะฮะ <laughs> จริงๆก็อยากได้แต่ก็ไม่อยากได้ คือได้ก็ดีครับรู้สึกดี แต่ว่าถ้าเกิดได้มาปุ๊บเนี่ยแน่นอนว่ามันไม่หยุดแค่1ใบแน่ๆฮะมันจะออกมา2 3 4ฮะการ์ดมีไว้เล่นนะผมไม่ไว้โชว์ครับ อ้าวนี่ไงมาแล้วของใหม่มาแล้ว เป็นไวมอนครับ อันนี้ จริงๆอันเนี้ยมันเป็น ออกแบบมาเพื่อเป็นร่างพัฒนาของชัคโคมอนเนี่ยชัคโคมอนจะมี2สายใช่ป่ะจะมีสายสไลด์เจมอนแล้วก็ไวมอนนะครับ อ้าวนี่ไงเจ้าตัวมาแล้วครับซิฟิมอนครับ ใบนี้เก่งนะฮะ มันบอกว่าถ้าเกิดโจเกสมาลบ DP 7,000 นะครับแล้วก็เมื่อโวมาแล้วก็เมื่อตีนะครับลบระเบิด 4,000 ลงไป1ตัวนะฮะมันเก่งนะจากที่ลองมาคือตอนแรกอิมโคตรเก่งเลยแต่พอเล่นไปเล่นมาปุ๊บแม่งต้องหาสีแล้วสีฟ้าสีเขียวแต่การที่มันมีพวก tamer ของไอเนี่ยไอ daisuke กับหนูเคนอ่ะมันดูง่ายขึ้นเยอะลงพวกวอร์มอน veemon ฟรีแล้วก็มา search หาของเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยเล่นจนแบบรู้สึกว่าโอ้การ์ดแม่ง ดูแบบ หมดไวมากครับในกองนะครับการ์ด search มันเยอะ มีแต่การ์ดเปิดนะครับเปิดไม่พอครับด้านมีอะไรครับมีเทคข้างล่างอีก โจเกรสฟรีบ้างนะครับเพิ่มนอนบ้างแต่สายชัคโคมอนก็เก่งนะผมชอบตรงที่มันเป็น tamer นี่แหละ tamer มันบอกว่าถ้าเกิดโจเกสมามัน tap บวก1 mem แล้วก็ ถ้าโจเกสสำเร็จปุ๊บมันจะได้ลดล่าง1ขั้นนะฮะโอ้ยมาแล้วในโดบี ฉันหาเองอยู่ นี่คือ1ใบที่ผมอยากได้แบบ PA โคตรเท่ในโดบี โคตรเท่ เกาะสีทองนะครับ โวผ่านลาปิดโวผ่าน magnamon นะครับ เท่เท่ทั้งคู่เลย เอ้า อันแรกออกเลยเหรอ เสกครับ <laughs> ลาปิด X นำมาแล้ว เอาล่ะ หรือว่าชุดนี้มันจะให้เราเล่นลาปิดกันแน่นะ <laughs> คือส่วนตัวเนี่ยผมอะ ไม่เล่น deck สีเดียว นั่นก็คือสีเขียวนะครับ เพราะว่าเพื่อนผมหลายคนเขาเล่นสีเขียวกันเยอะ แล้ว ขี้เกียจเล่น มันซ้ำนะฮะ มันซ้ำ เอ๊ะ ชัคโคมอนอีกแล้วเหรอ เอ็งจะมาบ่อยไปปะวะ หรือชัคโคมอนกันแน่ที่บอกว่าเล่นฉันเถอะ ไม่มีใครสนใจฉันเลย ฉันโจเกสมาไม่มีใครชอบ <laughs> ก็เล่นโจเกสเอาแองเจิลผสมกับ ไอ้อาคิโรมอนมันไม่เหมาะอยู่แล้ว มันเหลืองบ่อยจังวะ มีแต่สีเหลืองๆนั่นเลย เออใช่ก็เหลืองแหละ โอเค อะลาปิดมาครับ2ใบแล้ว ตอนนี้ไม่มีคำว่า Sec PA สักใบเลยนะครับ <laughs> สิ้นหวัง สิ้นหวังสุดๆ เอ้า ผมว่า ผมต้องเล่นลาปิดแล้วว่ะ <laughs> เมื่อมันออกมาที่3อย่างเงี้ย ใบที่3ครับ ลาปิดครับ ถ้ามันจะตลกกว่านี้นะ แม่งออกลาปิดแบบ PA มาให้ผมอีกทีนึงอ่ะ โอ้โห นี่แม่งก็แบบ ตอกย้ำซ้ำเติมแบบว่า เล่นสีนี้เถอะนะ เพราะสีนี้ผมไม่เคยแตะเลย ฝั่งตัวหน้าปกแบบครบๆแล้วยกเว้นชัคโคมอนนะ ซิฟิมอนไพดามอนเนี่ย หายไปไหนครับฮัลโหล3 4นะครับ มีบิวอุก4ใบแล้วนะ ถ้าแม่งโผล่ใบที่5เนี่ย มันไม่ใช่แล้วนะฮะ ไม่ใช่ rate ที่ผมอยากได้ แต่ว่าดิจิมอนแม่ง rate มันเป็นอย่างนี้แล้วอะ ถ้ามันจะหนักสีอีกอันนึง อีกด้านนึงแม่งก็จะล่อยหลอไปเลยอะนี่สัมผัสได้เลยว่าไพดามอนผมไม่น่าจะไม่ออกนะฮะ และอันนี้ก็ออกมาเป็นใบที่3แล้วด้วยนะฮะ ไพดามอนผมตายแล้วสินะ การโจเกรส ที่แบบดูดีที่สุดแล้ว ซีฟิมอนใบเดียว ไพดามอนใบเดียว มันใช่เหรอวะ อ๋อ PA ออกเป็น วาคิลี่เอส สวยครับ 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 สวย สวยมากเลย ซีด ซีดมาก บิ๊กอุกใบที่5ให้ตายเถอะ บิ๊กอุก ใครดาว่าผมไปไหนวะ ผมใบเดียวเองเหรอเนี่ย จะไม่ให้ผมเล่นพระเอกเลยใช่ไหม ไอ้ไฟเตอร์ก็โผล่จัง <laughs> อุ้ย เพิ่งได้เหรอเนี่ย เคออสมอนครับ อันนี้เป็นโจเกรสอีกอันนึง เหลืองดำนะครับ เอาไว้ขี้โจเกรสกับนางฟ้านะครับ <laughs> คลี่โจเกรสกับนางฟ้า ขอเปิดนี่หน่อยดิ เท่าแก่น้อย อยากได้ที่ตัวครั้งนี้ครับ มีไหม ที่ตัวครั้งนี้ เปลี่ยนไปเปิดโปเกมอน ขอให้มันดวงดีไหม เอ้า ดวงดีว่ะ เฮ้ย หรือมันอยู่4กล่องหลังวะ ขออีกอันดิ ถ้าเป็นฟลอยจะเจ๋งมาก ปึ๊บ ไม่ใช่ครับ ซิฟิมอน มาดีหน่อย อยากให้เล่นแดงเหลืองก็ออกมาเยอะๆหน่อยครับพี่ ไม่ใช่ เฮ้ย มันออกตอนสุดท้ายว่ะ ชัดเจนครับ เทเมอร์ครับ โป๊ะ โอ้โห ได้แล้ว ได้แล้ว แต่ว่าก็อยากเอามาเล่นอยู่ดีนะ แต่ว่าผมยังไม่มีสิ่งที่เรียกว่า PA ใบอื่นที่มันต้องใช้เลยครับ เป็น daisuke กับหนูเคนนะครับ โลโมมอนกับ veemon ฟรีตอน Start Main Phase เอ้ย โจเกตเป็นบล็อกก้า นี่ไอเนี่ยคือสิ่งที่มันต้องเป็น ที่แบบหลายๆคนเปิดปุ๊บ เอ้ยอยากได้พระเอกว่ะ เนี่ย อันนี้ใบธรรมดา อันนี้ใบ PA นะครับ ก็แน่นอนครับว่า PA ก็ต้องสวยกว่าแหละ แต่ผมชอบการจับวางมันนะ มี3ตัวเป็นเงา 3ซองสุดท้ายแล้วเนี่ย กล่องนี้ไม่ออกเลยเหรอ SR ออกมาแค่2ใบครับ มีวอลคิรี่กับไทแลนด์คาบูเทเรมอน PA เหรอ PA เหรอ เทเมอร์ daisuke กับหนูเคนครับ ใบที่2ครับ เอาละ ตอนนี้กำลังแย่งชิงอยู่นะฮะ ตอนนี้2ใบเท่ากันแล้วนะฮะ <laughs> ใครครับ จะชิงไปได้ แต่ตอนนี้มันมีแรปิด3ใบแล้วไง <laughs> จะเล่นเทคไหนดีว่าต้องเป็นใบที่หรูเท่านั้นที่จะเล่น อ๋อ โดรูมอนเป็น SR เหรอ เอ้า ลืมไปเลย <laughs> โดรูมอนเป็น SR อ้าว แม่งอยู่ในกองน้ำหมดแล้วอะเดี๋ยวนะ ค้นแป๊บนึง ตอนนี้เรียกว่า ยังไม่มี PA ถูกใจผมเลยนะครับ โอ้โห ผมเห็นสีเหลือง ผมเห็นสีเหลือง มาฮะ ดูนะ ดูนะ เนี่ย เห็นไหม อะไร ให้ผมเล่นซิฟิมอน <laughs> เสกผมออกมา4ใบแล้วนะครับ คิดว่ามันน่าจะหมดโควต้าของเสกธรรมดา ผมเชื่ออย่างนั้น เอาละครับ จะเข้าสู่ช่วงกล่องสุดท้ายนะครับครับ เหลือง อยากให้เล่นมากเลยเนาะ veemon PA ด้วยประเด็น มันเลยแบบ ไม่ค่อยอยากเล่นเท่าไหร่อ๋อ นี่เลยเขากลับมาอีกครั้ง magnamon X PA นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นใบธรรมดาซึ่งจะมีความแตกต่างอยู่นิดนึง ไม่นิดละมั้ง นี่คือใบธรรมดาครับด้านซ้ายครับ ด้านขวาเป็น PA ครับ กันดั้มเลยฮะ บอกเลยเป็นกันดั้มเลย ลาปิด3ใบ แพ็ค X 2ใบ แต่ใบหนึ่ง PA ถ้าเล่นมันต้องใส่4อยู่แล้วอะอันเนี้ยมันเป็นเรื่องที่แบบ เลี่ยงไม่ได้ต้องใส่4ไม่รอดอะไม่รอด ผมไม่รอด ไม่ไหวครับไพดามอน2ใบเองเหรอโอเคครับสุดท้ายเป็น SR 3ใบนี้ นะฮะ อ่ะเดี๋ยวไปดูกันผลประกอบการเป็นไงบ้างนะฮะเอาละครับมาดูผลประกอบการกันดีกว่านะครับการ์ดที่ผมได้เยอะที่สุดนะครับ <laughs> บิ๊กอุ๊กครับ5ใบ นะฮะบิ๊กอุ๊ก5ใบครับแวมเดมอนนะฮะ5ใบ ฮักโคมอนครับ5ใบ เนี่ยจำไอ้3ตัวนี้ไว้นะครับจำไอ้3ตัวนี้ไว้ครับซึ่งเป็นตัวละครที่หลายๆคนแบบเอ้ยแม่งเก่งเหรอพี่ถ้าดูแบบหน้าตานะไม่รู้เหมือนกันครับ อ่ะถ้าเกิดดูแบบเอาแบบที่ครบนะครับแบบ4 ก๊อปปี้นะครับชื่นใจจริงๆฮะชื่นใจมากๆครับไทยแลนด์คาบูทริมอนครับ4ใบนะครับแล้วก็มีชาวมอนอีก4ใบครับอันนี้เป็นสายเพามอนนะครับ มีแค่นี้ฮะนอกนั้นคือ3ใบหมดเลยนะครับอ่ะนี่ ไวมอน3ใบ วอลคิรี่เอส3ใบอ่ะ ซีมอน3ไนโดบี3โดรูมอน3และเนี่ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยฮะ จะเล่นยังไง <laughs> ต้องหาซื้อเพิ่มครับ เนี่ยให้มาแค่2ใบไง เคออสมอนแต่พอเข้าใจครับใส่2ใบอาจจะใส่1ก็ได้แต่เนี่ยไอโครงนี้มันต้องใส่4ซึ่งมันไม่ต่างกับซิฟิมอนหรือว่าเป็นชาโคมอนนะครับเนี่ยนี่คือ1ตั้นนะฮะให้มาแค่นี้ฮะ มาดูที่ PA ครับเอาละครับ และนี่ครับก็เป็นการ์ด PA ที่เราได้มานะครับบอกเลยว่าน่าดีสุดนะครับ <laughs> ใบเดียวครับ ใบเดียว แล้วก็ไอ เนี่ยรองลงมาครับที่ผมว่ามองว่าดีนะครับน่าจะเป็นอันนี้ครับ ถ้าเกิดแบบ ใจผมถ้าเกิดผม ซุ่มซ้อมกับเด็กนี้มาดีก็อาจจะรู้สึกดีใจกว่านี้นะครับแต่ว่าด้วยการที่แบบว่าผมว่าโครงนี้มันต้องใส่ veemon ในชุดของอะไร BT15 นะครับ ผมไม่ได้เก็บ PA นะ เพราะ veemon อันนั้นมัน search หาวัคซีนอะไรก็ได้แต่ต้องทิ้งนกนะครับ อันเนี้ยคือตั้งใจอะเล่นได้อยู่แล้ว นะครับ คือโครงไอเนี้ย ของชุดนี้อาจจะเล่นไม่ได้แต่ว่าถ้าเป็น E-Virus เป็นไปได้สูงนะครับเพราะ promo ของไอชาลมอนผมก็เตรียมไว้แล้วนะครับอันนี้ก็เป็นวอลคิรี่1ใบ ยังไม่เคยลองใช้วอลคิรี่เต็มๆเลยแล้วก็ไอ combo ของลอร์ดไนมอนใบเก่าก็ยังไม่เคยลองนะครับ อันนี้ก็เป็นใบ PA ธรรมดาครับเนี่ย ทิ้งผมไม่ได้ใช้นะ ใช้ลาปิดเนี่ย3ใบไปผสมกับ deck ของ Starter t e r i m o n Work นะครับและชุดนี้เนี่ยมันจะมีสิ่งที่เรียกว่า มันจะมีสิ่งที่เรียกว่า Terimon X นะครับแล้วก็ option ของมันนะครับเทอร์มอน X เนี่ยมันโวทับเทอร์มอนอยู่แล้วโว0ครับแล้วบอกว่าถ้าใบนี้มันโวขึ้นติดชื่อกับโกมอนหรือว่าราปิดนะครับมันจะลบอีก1นะครับและไส้ของมันเนี่ยบอกว่าถ้าเกิดชื่อราปิดหรือกาโกมอนนะครับมันจะเป็น piercing ซึ่งมันเจ๋งมากๆมัน deck ที่เก่งขึ้นไปอีกนะครับอาจจะเป็นยุคของมันก็ได้ครับสำหรับเทอร์มอนนะครับเพราะว่าเหมือนแบบยุคนั้นอะที่เคยมียุคของเบลเซมอนมาแล้วยุคของเทอร์มอนก็อาจจะมาก็เป็นไปได้นะครับ โอเคประมาณนี้นะฮะส่วนไอ้เนี่ยเล่นไม่ได้นะครับผมมีแค่2ใบนะครับเพราะมันต้องใส่4จากที่ผมเคยลองเล่นมานะครับเพราะมันต้องใช้ไอ้โกดีซอยเพื่อโวขึ้น magnamon โวขึ้นติดชื่อ magnamon อีกทีหนึ่ง โอเค อ่ะไอ้นี่ตอนแรกดีใจนะโคตรดีใจเลยที่ได้มาเพราะผมชอบแต่ว่าพอมันได้ SR เยอะเกินไปเนี่ยผมรู้สึกไม่แล้ว <chuckles> ไม่แต่ก็นั่นแหละแต่ผมไม่แน่ผมว่าอันนี้อาจจะดูมีความเก่งกาจขึ้นมากๆในอนาคตก็ได้ครับสำหรับมิคุโคมอนนะฮะ มันต้องเล่นกับลุย ว่ะผมมีมันมีลุย PA ใช่ป่ะกับไอชื่ออะไรนะ อีโอริกับทาเครุนะฮะออกมาแค่2ใบนี้แม่งโอ้โห5ใบเลยเนี่ย บ้าไปแล้วใช่เหรอ <chuckles> อะไรกันนักกันหนาโอเคครับก็วันนี้เดี๋ยวจบลงแต่เพียงเท่านี้ครับสำหรับการเปิดบล็อกในชุดของ BT16 ครับ จริงๆในชุดของเทเลมอนผมเปิดไปแล้วนะครับแต่ไม่รู้จะเอามาลงอีกหรือเปล่านะครับอาจจะมีสอนเล่นใน deck ของเทเลมอนเอามาผสมกับอันนี้ก็ได้นะครับในช่วงเวลานั้นอาจจะผสมแล้วลองเล่นดูสำหรับคนที่อยากลองเล่น deck ของเทเลมอน deck มันน่ารักมากและเป็นโคตรเก่งเลยเก่งแบบกดดันเลยนะครับโอเควันนี้ขอจากลาแต่เพียงเท่านี้ครับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะบ๊ายบายสวัสดีครับ